นะครับพัดลมแต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับพัดลมแต่ละยี่ห้ออาจจะแตกต่างกัน นี่คือเฟืองถ่ายของพัดลมเนาะ นี่ของของฮาตารินะครับอันนี้เป็นของจีน แบบนี้เป็นของจีนนะนะครับ ก็ด้านในมันมีอะไรมั่ง เวลามันส่ายมันเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นแกนที่ว่า เวลามันจะส่ายมันก็มันสอดเข้าไปนี้เนาะมันก็เอาไปหมุนเฟืองด้านในนะครับพอแกนหมุนเฟืองด้านในก็จะหมุนตามนะครับ เวลาเรากดเฟืองมันจะเกาะกันนะ ทีนี้เราแกะออกมาดูด้านในนะครับว่ามีอะไรมั่ง ผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน นี่ครับ เพื่อนๆจะเห็นด้านในเป็นเฟืองขาวๆนะครับเวลา อ่า เวลาพัดลมหมุนเนาะมันก็จะดันดันเฟืองขาวๆนี่หมุนไปด้วยครับนี่ครับ แล้วดึงขึ้นดึงขึ้นนะครับ เวลาดึงขึ้นมันก็จะไม่ส่ายนะ ครับ นี่ครับนี่ครับ ดึงขึ้นมันก็จะไม่ส่าย โอเคอันนี้อาจจะมีปัญหาเนาะ นี่เรามาดูด้านในกันว่า ข้างในมันมีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมถอดให้เพื่อนๆดูกันเลย เราก็แกะดูด้านในปึ๊บนี้ครับ นี่ครับด้านในจะเป็นลักษณะนี้เนาะคล้ายๆกันทุกทุกรุ่นนะครับนี่เราถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับมันก็จะมีเฟืองด้านในอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเฟืองตัวนี้ นะครับเฟืองตัวนี้เนาะด้านในนี้เป็นเฟืองที่ เกาะเกาะไอ้ตัวนี้นะครับนี่เกาะตัวนี้หมุน นี่ครับจะหมุนตรงนี้ แล้วจะมีรูเล็กๆตรงนี้ นี่ครับ รูเล็กตรงนี้สำหรับ เฟืองตัวเล็กตัวนี้นะครับนี่เฟืองตัวเล็กตัวนี้ไปเกาะ เกาะกับเฟืองตัวนี้ นะครับเกาะกับเฟืองตัวนี้ ให้มันส่ายไปส่ายมานะครับในระยะของมันเนาะ ทีนี้ด้านในตัวนี้นะครับเขาก็จะมี นี่ครับด้านในก็จะมีลูกปืนนะครับตรงนี้เราดึงออกได้นะนี่ครับ มีลูกปืนสองลูกตรงนี้หนึ่งลูกสองลูกตรงนี้นะ ลูกปืนเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ กลมๆเล็กๆนี้ เวลาเราใส่นะครับมันก็จะมีสปริง สปริงตัวเล็กๆนี้นะครับใส่เข้าไปตรงกลางตรงกลางรูนี้นะปุ๊บ แล้วก็เอาลูกปืนไปใส่ตรงนี้ตรงนี้อันฝั่งละข้างนะครับ มันอยู่ฝั่งละข้างนะ เสร็จแล้วมันก็จะมีเฟืองตัวนี้เนาะ นี่จะมีเบ้ามันนี้แล้วก็จะยัดเข้าไป จะเป็นล็อกของมันปุ๊บอย่างนี้ ยัดเข้าไปอย่างนี้นี่ นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบของตัวนี้นะครับ ทีนี้เวลาเรา เออเปิดไปมันดังแก๊ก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 นะครับ ส่วนมากครับตัวนี้ตัวเฟืองสุดท้ายนี่ตัวใหญ่นี่เนาะ นี่ครับตัวใหญ่เนี่ย มันสึกหรือแตกนะครับเราก็ลองลองดูว่ามีร่องแตกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราหาไม่มีถ้ามีนะครับเราก็ถอดเปลี่ยนแบบนี้ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะทำให้ มันไม่ส่ายนะครับคือตัวนี้นี่ตัวแกนนี่เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็น เฟืองแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะแหว่งหรืออาจจะเหี่ยวไปนะครับมันก็เลยทำให้ มันทำให้ไม่เกาะเจ้าเฟืองตัวตัวกลางนี้เนาะนี่ครับ เนี่ยนะตัวไหนครับผม นี่นี่นี่ นี่ครับมันทำให้ไม่ไม่เกาะเฟืองตัวนี้ตัวใหญ่นี่ครับพอเฟืองตัวใหญ่ไม่ไม่หมุนนะครับตัวพัดลมมันก็ดังแก๊ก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 นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้มีขายนะใน Lazada นะเป็นชุดเลยก็มีครับชุดมันจะแบบนี้ ห้าสิบบาทหรือห้าสิบห้ารวมค่าส่งก็ประมาณไม่เกินร้อยบาทนะครับยกมางี้เลยแล้วก็สวมเข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่มันบาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ใส่กึบเข้าไปเลย แล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีของเก่านะเราก็ไปถอดเอาตัวนี้นะนี่นี่นี่ ถอดออกมานะครับก็อย่าให้ลูกปืนตรงนี้มันหายนะนี่สองข้าง มันก็จะเป็นนี้ นี่ครับ ลูกปืนก็ยัดเข้าไปในเบ้านี้สองข้าง สอดเข้าไปปั๊บเราก็ใส่เข้าไป เท่านี้เราก็สามารถที่จะนำมันมาใช้งานได้ปกตินะครับโดยไม่มีปัญหาอะไรนี้ครับ พอเราใส่ลูกปืนเสร็จนะครับเราเปลี่ยนตัวนี้เนาะแล้วก็แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับปุ๊บนี่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดฝา เท่านี้เองนะครับพัดลมเราก็จะหมุนส่ายได้ปกติโดยไม่ต้องไปหาช่างนะครับ เวลาหน้าร้อนหน้าอะไรเนาะอยากให้มันส่ายนะครับเราก็ ถอดออกมารื้อเองทำเองนะครับน่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับเพื่อนที่ ติดตามผมมาโดยตลอดนะในช่องเกษตรอีสาน ช่อง YouTube นะ เขียนคำว่าซ่อมพัดลมนะครับเราจะขึ้นให้เห็นนะครับหาดูคำว่าเกษตรอีสานเนาะ ถ้าใน Facebook ก็เกษตรบอเมนนะครับอันนี้ผมจะลงใน ทั้งเฟซทั้ง YouTube นะครับ สองตัวเดียวเลยนะครับวิธีการเปลี่ยน พัดลม อาการไม่ส่ายนะครับเปลี่ยนตัวนี้หายนะครับตัวนี้ตัวเดียวเลยครับผมนี่เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ที่มันดังแก๊กแก๊กแก๊กหรือว่าดึงเสร็จแล้วมัน มันติดนะครับก็อาจจะเป็นลูกปืนมันหลุดออกจากเบ้านะครับเราก็ออกมานะครับเราก็ใส่ไปใหม่นะครับหลุดออกจากเบ้านี้นี่ครับ ที่ดันดึงก็ไม่ขึ้นดันก็ไม่ลงนะครับนี่ลูกปืนมันหลุดออกจากเบ้านี้สปริงมันมันเด้งออกนะครับเราก็สปริงใส่ลูกปืนใส่สองข้างแล้วก็ยัดเข้าไปในรูเหมือนเดิมเนาะ นะครับต้องเอาสปริงใส่กลางนะครับแล้วก็ลูกปืนเล็กๆใส่ข้างๆแล้วก็ ยัดเข้าไปในเบ้านะยัดให้มันลงรูนี่มันจะเป็นล็อกมันอยู่นะครับ นี่ไม่ใช่ตัวของมันเนาะเป็นตัวอื่นนะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ กดติดตามผมมาก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดลูกกระดิ่งไว้นะครับ กดให้เป็นอยากๆไว้ ใน YouTube นะครับสำหรับ Facebook ก็กดในเพจเราซ่อมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหา เครื่องไฟฟ้าต่างๆ มาซ่อมเพื่อนได้ดูกันอีก คลิปนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ